สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะวันนี้อยู่กับ Ford Fiesta นะครับ Ford Fiesta จะมาเปลี่ยนโคมไฟนะครับ รุ่นนี้มันจะมีเปลือกไฟสองแบบบางบางคนก็อยากจะเปลี่ยนเปลือกไฟถ้าเปลี่ยนเปลือกไฟก็ประหยัดหน่อยนะครับก็ประมาณสัก สามพัน อยู่นะแต่ว่าพี่เจ้าของรถเขาบอกใช้ยาวสั่งโคมแท้มาเลยเดี๋ยวผมพามาดูโคมแท้เป็นไงนะ นี่นะครับโคมแท้นะ มีเลข part มาพร้อมเลยนี่ นี่นะครับ เห็นไหม มาจาก Ford เลยแล้วดูงานงานเขาเป็นอย่างนี้เลยนี่โคมเขาตีตา Ford มาเลยเห็นไหม อันนี้แหละแท้แน่นอนเขาจะมีสองสามยี่ห้อเขาจะมีงานแท้แล้วก็มีงานเทียมยี่ห้ออ่า อะไรไม่รู้อีกสองอันมีจำได้ว่า T ที วาย ซี T อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็น่าจะดีโป้แล้วมั้ง นี่นะ สวยงาม ใส่ทีอยู่อีกเป็นสิบปีอันนี้ดีนะของ Ford สั่งมาแถมหลอดไฟมาให้ด้วยเห็นไหมนี่หลอดไฟหลอดไฟหน้า หลอดไฟตัดหมอกไม่ไม่โทษโทษทีหลอดไฟหรี่หลอดไฟสูงหลอดไฟเลี้ยวเขามาหมดเลยเห็นไหม อ่ะอันนี้ดูสภาพโคมนะครับอันนี้น่าจะแบบว่าโดนขัดมาแล้วแหละ เนาะเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนโคมกันนะครับ นี่นะเขามีน็อตสองตัวนี่เป็นประแจดาวนะแต่ว่าหัวบาก ไขควงไขได้นะครับ นะเห็นไหมปากแบนไขได้ อ่ะไขน็อตออกหมดแล้วนะ นี่นะ ถอดงี้ เห็นไหมหลุดออกมาแล้วทีนี้ปัญหามันไม่ได้อยู่แค่ไอ้ตรงถอดหรอกปัญหามันอยู่อีตรงปลั๊กนี่แหละเอาออกยาก อ่ะมาดูปลั๊กกันครับ นะ นี่ คืองี้เราง้างนี้ขึ้นเห็นไหมมันจะมีบากอยู่ข้างในเราง้างนี้ขึ้นปุ๊บแล้วก็งัดออกเพราะว่ากดตรงนี้ไม่ค่อยหลุด นะแค่นี้เองแล้วอันใหม่ใส่ได้เลยนะตอนใส่อะไม่ยากนี่ แล้วก็กดลงไป เอาผ้ามาเช็ด อ่ะเสร็จแล้วเราก็ใส่โคมลงไปครับ นี่นะผมเอาผ้ามากันไว้ด้วยกันเป็นรอยนะครับ ตอนใส่มันต้องไอ้นี่นิดนึง ฮึบ อ่ะ โอเค นี่ อ่ะเรียบร้อย อีกข้างหนึ่งเราทำเหมือนกันครับ ปัญหาที่เจอนะเวลาเราเปลี่ยนโคมใหม่ถ้ารถเคยโดนชนมานะครับ ไฟใหม่มันจะเข้าไม่สนิท เจอมาหลายคันแล้ว ถ้ารถเคยมีอุบัติเหตุมาหรือทำซ่อมอะไรอย่างนี้มานะโคมเดิมอ่ะมันพอดีเพราะว่ามันชนเข้าไปพร้อมโคมใช่ไหมพอเราเปลี่ยนโคมใหม่เนี่ย ปัญหาคือใส่แล้วมันจะบิดไม่ตรงแต่คันนี้ไม่โดนแน่นอนเนี่ยสนิทเปี้ยเลย มาเดี๋ยวเราก็ไขน็อตคืนข้างนู้นเราทำเหมือนกัน เรียบร้อยแล้วครับ นี่ไฟหน้านะ รุ่นนี้ถ้าจะเปลี่ยนไฟได้แต่ซีนอนอย่างเดียวเลยเพราะว่ามันติดตูดหลัง ไฟสูงหน่อยครับ โอเค ไฟตัดหมอกยังติดอยู่ไหมอ่ะ โอเค ตัดหมอกติดนะติดสองหลอดเลย ข้างนู้นก็ติด เห็นไหม ติดครบ แต่ว่าตัดหมอกเนี่ยเริ่มเริ่มมีอาการเสื่อมแล้ว มันขึ้นเส้นละ มันขึ้นฝ้าฝ้า รถนะ พอเปลี่ยนโคมไฟหน้านะมันดูใหม่เลยมันดูเป็นรถใหม่เลยพอโคมมันใสๆสวยๆนะ ยังไงก็ใหม่ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการติดตั้งนะโคมนะส่วนใครอยากได้โคมไฟนะทักมาถามผมได้นะครับงานแท้หรืองานงานใช้คำว่างานเทียมก็ได้นะถ้าเป็นงานยี่ห้ออื่นอ่ะที่เป็นดีโป้เป็น ที วาย ซี หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะ อันนั้นเขาก็จะเป็นงานเขาจะเรียกเทียมนั่นแหละแต่ว่าเป็นงานแบบว่างานยี่ห้ออื่น ถ้างานแท้ก็งาน Ford ยี่ห้อ Ford มีนะสนใจทักมาถามได้นะครับ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับ ไอ ดี ไลน์นะ แอท นัท underscore racing นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ